เอาไปใส่หมูกรอบกันเลยครับ
เฮ้ย
Wow.
หมูสองชั้นกรอบ
<laughs> ก็มันนี่ไม่ได้อะมันหนักขอเนี่ยนะ โคเลโคเลเข้ากันแล้วกัน
ถ้าเกิดเมนูนี้มึงใส่พริกหวานแทนเดี๋ยวโหแม่งไม่มีอะไรจริงสักอย่าง
<laughs>
เหี้ย
เฮียคุณทำกูเสียซื่ออีกแล้ว
บีบแก๊สให้เดี๋ยวหมูกรอบไม่กรอบเฮ้ย
บอกว่า
เราไป
สวัสดีครับทุกคนครับ คุกบุเล่ครับผม สวัสดีครับพี่บอลครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับแล้วก็ทุกคนสวัสดีด้วยนะครับวันนี้เรามาทำเมนูอะไรอะพี่บอลคุณรู้หรือเปล่า
รู้ดินี่มันก็บอกกูอยู่เมื่อกี้
ว่า
ย้อยหมู
<laughs> โอ้ไปปิดกล้องครับผม <laughs> เจอกันในพีหน้า
อะไรอะ
คืออะไรอะ
ไม่ถูกเหรอวะ
แย่ป่ะ
ก็มึงบอกมีต้มด้วยมีต้มหมูด้วยอะ
มันถูกครับ มือ
สรุปทำอะไรอะ
ไม่ไงก็ต้มก่อนแล้วก็ไป อบไง
อ๋อ
เราจะมาทำคะน้าหมูกรอบครับผม
โอเค
Wow.
แต่ว่าเราได้หมู
ผัดคะน้าหมูกรอบเนี่ยเหรอ
ใช่ฮะหมูสองชั้นมานะ
นะถามดิเฮีย
<laughs> แต่ว่าเราไม่มีคะน้าด้วยนะหมูก็พิการเออมันมันสองก็เลยมันไม่มีสามดิมันเหมือนมีสองอะ
หมายถึงมันไม่มีหนังอะเหรอ
เออมันไม่มีหนังมีแต่มัน แต่มันก็กินได้นะเคย
ฮะ
มันได้อยู่
เราอะไปไป
ได้ที่แบบว่าได้อยู่จริงๆเออ
เหรอ
เออ ส่วนคะน้าเราไม่มีนะเรามีแต่เคล
แปลกๆเกียว
ครับผมใบเคล
มันมีชื่อไทยไหมฝั่งนี้
ทำก่อนไง ก็ใบเคลไง
เออเออเออโอเคโอเค
<laughs> แต่มันก็ผัดออกมาก็ได้เหมือนคะน้าอยู่นะ
ได้เห็นแต่ในสลัดอะผักเคียวเคียวสลัดเคียว
เราวะ
เออ
นะเดี๋ยวผมหั่นผักครับแล้วก็เราจะไป ลวกหมูนะครับ
หมูกรอบก็ไม่ใช่ คะน้าก็ยังไม่ใช่อีกแต่มึงเรียกว่าคะน้าหมูกรอบโอ้ ไอ้เหี้ย
<laughs> อืม
ไม่ทำหยอยหมูกูยังคืออีกไอ้เหี้ย
รอวะแล้วเราบอกแล้วอยู่ต่างประเทศมันลำบากตรงนี้นะฮะอยากกินอะไรก็ไม่ได้กิน
เออ เหรอวะ
เออแย่นะ
บอกให้ปลูกแม่งไม่ปลูกไง ซื้อเมล็ดไปดิวะ
เราวะ
เออ เซเว่นอย่างเงี้ย
โอเคหั่นเสร็จแล้วครับ
หั่นแค่เนี้ย
<laughs> หั่นแค่นี้เลยอ่ะ
โอ้ย คนดูพิมพ์แล้วเนี่ยมึงไม่เตรียมไว้วะถ้าจะหั่นแค่เนี้ยเฮ้ย
หั่นให้มึงเอาไปตัดคลิปช็อตไง
เราไม่ตัดเลยกูไม่ตัดหรอกกูตัดอย่างเงี้ย
อือ ไม่ผมหั่นไปแล้วนี่ไงหมายถึงว่านี่ไง
อ๋อ
ตั้งแต่เมื่อคืนเพราะว่าถ้าไม่หั่นอ่ะเมื่อคืนถ้าไม่หั่นก็คือ คือมันเต็มตู้อ่ะมันใหญ่เท่านี้มันใหญ่เท่านี้แหละ
อ๋อซื้อไปเยอะ
ไม่ได้เยอะเออมันก็ซื้อเยอะแหละ <laughs> มันก็เยอะแหละ แต่ว่ามันไม่ได้ตั้งใจว่าจะซื้อเยอะอย่างนั้นไงแต่มันขายมาเป็นอย่างนั้นอ่ะเข้าใจไหม
เออ มันขายยกอ่ะ
เหมือนมัดหนึ่งอ่ะมันมันมีอยู่สองสองอะไรนะสองหัวอ่ะ
แล้วมันขายส่งนะ
แต่มันใหญ่แบบมันมันใหญ่แบบนี้เลยอ่ะ
เออ
และเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลวกหมูกันนะไอ้ต้มหมูนะครับ
สรุปมันคือสามชั้นจริงๆใช่ไหมเนี่ย
เอาหมูไปอบ ก็เออดูเอามันก็ไอ้เบลก็ท้องหมูอะ
เอามาคลี่ให้ดูเลย
belly pork อะ
อ๋อ แต่ไม่มีหนัง
มันก็ มันไม่มีหนังก็มีแต่มันตรงเนี้ยมันแทรกตรงเนี้ย
สองชั้น
สองชั้น
เหี้ยผักก็ไม่ใช่หมูยังไม่ใช่อีก ไอ้เหี้ยแต่มันเรียกว่าสาม
ฉีกแนวไง
เออ เคลเลยนะ ปรากฏเลยว่า K A L E ป่ะ
ใช่
ถูกด้วยเหรอมั่วนะเมื่อกี้
ถูก
เฮียแล้ว
เอ้ย ถูกจังวะ
เหรอ
เออ
เฮียธรรมดาวะ
มา พี่ปอนครับเรามาใส่กันดีกว่าเพราะว่า มันไม่เดือดไปมากกว่านี้แล้วครับ
ใส่เลยเหรอ
ใส่มาแล้ว นี่นะ
เออ
ใหญ่ๆนี่นะ
สองชั้นนะทุกคนไม่ใช่สามนะ
จอนะฮะดูดิ <laughs>
เป็นสองแบบรีบออกมาแปลกๆเลย
ไม่รู้เขาอ๋อเขาตัดหนังไปขายอีกทีหนึ่งไง
เรามา
<coughs> ใช่ฮะ คุณก็รู้จักแบบ การตลาดอะ
หรือจริงๆแล้วเขาแค่ต้องขี้เกียจแบบถอนไอ้โกนขนมันไว้ก็เลยเอาหนังแม่งออกหมดเลย
<coughs> เราว่าเขามีเลเซอร์ให้
เหรอทำไมวะ มึงเอาระบบเลเซอร์ขนมาใช้กับหมูเลยเหรอ
ง่ายไง <laughs> ลองพยยักษ์เลยนะเว้ยเออ
อ๋อแค่มึงมีที่โกนดีๆมันก็แป๊บเดียวเองวะ
รู้เหรอพี่โอ๊ตคน รอวะ มันไม่เนียนไง
เหรอ กับหมูเนี่ยนะมึงเล่าเรียนเลยเหรอ ไปทุกคนไปเจอกันตอนสุกร์หรือเปล่า
ก็น่าดีนะ ไปไปเจอกันนั่นแหละเออไป วิว
เอ้ยยังไม่ไปอีกเหรอไปดิ
ไปแล้ว
ยังนะ ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยเนี่ย
ลงมา
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยนิ่มๆกินเลยได้ไหม
อะไรหมูลวก
<laughs> มันยังไม่สุกเท่าไหร่ฮะ เนี่ยไงมันก็ยังแบบมันเป็น ไขมันอยู่ได้ไง
อันนี้เรียกบ้างเหรอวะ
ใช่ไงทำไมอ่ะ
มึงเคยเห็นเขาทำ
แล้วมันเป็นยังไงอยู่
ไอ้หมูไอ้ หมูกรอบไหมปกติเขาจะมันจะเป็นแถวสี่เหลี่ยมใหญ่ๆใช่ไหม
เออ ใช่
ปกติเขาจะบ้างเขาจะบ้างเป็นแถวแถวแบบที่มึงมีอยู่แล้วตอนเนี้ย
อ๋ออย่างเงี้ยก็กูไม่มีอย่างนั้นไงก็เป็นชิ้นอย่างนี้แหละให้มันแบบสุกข้างใน
ก็นั่นแหละกูกูเลยบอกมึงว่ามึงมึงวางมันวางเป็นตอนอย่างนี้แล้วมึงจะว่างทำไมอ่ะ
ก็บ้างให้มันแบบ สุกเร็วขึ้นข้างในแล้วมันกรอบเร็วขึ้นไงคุณ
เหรอวะ
คุณเชื่อผมดิเออ
เหรอวะ
ผมไม่ได้เอาไปวางแบบเรียงให้มันอย่างนี้ไง
เออ
เออ คุณจะกินหรือเปล่า
ไม่กี่เลย
<laughs> กินดิทุกคนทุกคนกินกับผมหน่อย
สามชั้นปลอมเลย
อุ้ย เราว่ามันสองชั้นเฮ้ย
ก็มึงบอกสามชั้นเลยตอนแรกอ่ะ
ไม่ปลอมหรอก <laughs> ก็ ไม่ใช่ก็ เออ
เฮ้ยบ้านมึงมีเครื่องปรุงแค่นี้เหรอวะ เฮ้ย
<laughs> ทำไมวะ
น้ำปงน้ำปลาไม่มีเหรอวะ
อุ้ยร้อน มี เอาไปใส่ในนี่ไงน้ำปลา
ให้ซับน้ำก่อนเหรอหรือซับไปแล้ววะ
ก็เข้าแล้ว ฮะ
ซับน้ำมันอะ
ไม่ไม่จำเป็นนะ
เหรอ
มันไม่มีเท่าไหร่อะ
แต่ไอ้สูตรหมูกรอบเนี่ยกูเห็นเยอะมากเลยมีหลายรูปแบบอะ
นี่มีหลายรูปแบบนะแค่มันกรอบก็พอป่ะวะ
อะไรวะ
<laughs> ไปเดี๋ยวผมพาผมพาทุกคนไปเข้าเตาอบด้วยกันเลย
นี่ทำไมต้องเข้าเตาอบอ่ะ
จุย ก็ เอาเข้าเตาอบไง
มาไม่ทอดเองเลยวะ
ไม่ครับผมไม่มีน้ำมัน ผม
โอ้
ไม่มีน้ำมัน รถไม่มีน้ำมัน
อันที่เฮาเว้ากัน
บอกว่า
อย่าว่าจังสี่จังสั้นอ้ายขอโทษหลายๆ
ไปเลย
กี่นาทีมา
อ่าเราจะทำข้างละสามสิบหรือยี่สิบห้าสามสิบ
นานเลยนะ
เฮ้ยผมลืมก็นานฮะประมาณชั่วโมง เพื่อที่หนังจะได้กรอบๆนะฮะ
ไม่มีหนังนะได้ข่าว ฮัลโหลเฮ้ย
เออมัน
ไม่มีหนัง
มันก็เหมือนหนังก็เลย
ไม่มีหนังเอ้ยไม่เหมือนไม่เหมือน่
มันเหมือนหนังอยู
ไม่มีทางเหมือนเลยกูบอกเลยตรงๆนะ
เดี๋ยวรอดูรอดูเขาเรียกอะไรรอดูรีโซมันความ ที่มันเสร็จแล้วอะ
แต่มันไม่ใช่หนังนะ
รอว่า โอเคนั่นแหละครับเดี๋ยวก็ ไว้เจอกันตอนวันศุกร์อีกแล้วนะไปบ้าน โอเคครับพี่บอลครับสุกแล้วครับ
ถูกแล้วว่านานเกินเป็นชั่วโมงอ่ะ
เออ นานดี ดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเปิดข้างหนึ่งมันเปิดสองข้างอ่ะ
ก็มันเป็นระบบไง
ระบบหรือว่าแบบเป็นละไขลานนี่เหรอ
อะไรของมึงอะ บอกว่า
mechanic ที่เห็นว่า
เฮ้ยดูดิกรอบอยู่นะ
กรอบแบบว่า
เดี๋ยวผมเอาไปใส่ถ้วยให้ดูอืม
ถ้าไปวางเป็นสี่เหลี่ยมเป็นกรอบเลย
เราว่าอันนี้มันสแควร์หรือเปล่า มาครับพี่วันครับเดี๋ยวผมหั่นให้ดูฮะ อุ้ย
ไม่ได้ยิน
อะไรอะ
มันไม่เสียงกราฟอ่ะเฮ้ย
<laughs> ดูดิ มันดังอยู่
โอ้ มึงขูดกับเขียงก็มีเฮ้ย
ก็นี่ไง จะดังแก้วทำไมผมบ้างไปแล้วไง
เออบ้างไว้ก็ดังเฮ้ย
บอกว่า อู้ร้อน
แล้วก็ไปใส่ซาวแล้วกันนะ
เราว่า
กรากเดี๋ยวกูเอาขวดมาบีบให้เอาไหม
เดี๋ยวกูหั่นให้ดู นี่ไงถ้าอยากให้ดังอ่ะ
โอ้เสียงมีดกระท้อกับเขียงก็เปล่าเสียงนั่นแหละ
เนี่ยจะดังอย่างนี้ <laughs> เฮ้ยแต่มันได้นะมันได้อยู่แหละใช่ไหมดูดิ
มึงก็แค่หลอกตัวเองว่ามันได้เฮ้ย
อืมเออ ได้ทุกคนได้เชื่อผม อืม มันเยิ้มๆนะฮะ
มา
แต่มันไม่พออ่ะทำไมรู้สึกว่ามันไม่พอกินวะ
ว่ามันก็เยอะแล้วนะ
หรือกูโลภเอง
ไอ้เหี้ย
โอเคนั่นแหละฮะ
มึงสั่งพิเศษยังไม่ได้ขนาดนี้เลย
เราวะ เดี๋ยวเรา อุ้ย อุ้ยมันเยอะอยู่เยอะอยู่ใครบอก คุณพลูนเลยฮะ อุ้ยมีแต่น้ำมัน แล้วบอกอ้วนอ้วนกินแต่เมนูน้ำมันมึงอะ หวาน
มึงเป็นคนพูดอยู่คนเดียวเลย ไอ้เหี้ย
ไง อุ้ยน่ากินนะกินก่อนเลยได้ไหม
ไปเริ่มดีกว่าเฮ้ย
ไปเราไปทำ
นานแล้วครับ
เอ่อหมูกรอบดีกว่าไอ้คะน้าผัดคะน้า เดี๋ยวเราจะ อันนี้แล้วกัน ทุบกระเทียมแล้วก็หั่นพริกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลืมอีก เดี๋ยวมีคนบอกว่าผมลืมทุกอย่างไงนะ
ลืมอะไรวะ
นี่ไงกระเทียมเราไม่ต้องหั่นนะรอบนี้ เราแค่ทุบก็พอ
ทำไมไม่ต้องหั่นวะ
เพราะว่า มันไม่จำเป็นครับ แล้วก็พริกนะครับผม แต่พริกต้องหั่นนิดนึงนะ ใส่เยอะๆเลยฮะ
เสร็จแล้วเฮ้ยเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ก่อนไปกินกันเลย
ไปดีกว่า อุ้ย มันร้อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวร้อนแล้วเนี่ยโอเคครับ ใส่น้ำมันเข้าไป โอ้ย เนี่ยเหมือนเดิมแล้วน้ำมันเรา
ใส่น้ำมนต์เลยเหรอวะ ใส่น้อยไว้อยากได้แบบน้ำเท่ากับน้ำมันเท่าแกงอ่ะ
นี่บ้าหรือเปล่า
เท่ากับพริกแกง
เออ
ฮะ
น้ำมันมันจะไปเท่าแกงได้ไงคุณโอเคฮะพริกกระเทียมเหมือนเดิม ว้า ตกใจ
ทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยอะไรโยนขึ้นมาเมื่อกี้
<laughs>
เฮ้ยทำไมมันแตกอ่ะ
มันร้อนไง มันมีน้ำด้วยพริกกูมันแช่
ใช่อ่ะอ๋อมันมีน้ำเหี้ย
ช่องแข็งไว้ไง
เฮ้ย ผักอะไรครับเนี่ย
โอ้ ผักเจียวนั่นแหละ
ไม่ใช่คะน้าเหรอ
ใช่
คือมันคือคะน้าใช่ไหมเกลียวเนี่ย มันตระกูลเดียวกันใช่ไหม
ใช่ครับผม ตระกูลเดียวกันนะ
แต่มันโบราณใช่ไหมเฮ้ยอะไร
คนละอันนะ
เฮ้ยหล่นเฮ้ยมันหล่นเฮ้ย
โน้ขอเปิดอันนี้หน่อยแป๊บนึงนะ โอ้
มันหล่นเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคครับโอเคครับ เราจะปรุง
อืมไป
ใส่ลงไปซีอิ๊วขาว ก็ซอสฝาเขียว โยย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 
ไอ้ซอสเขียวกับซอสซีอิ๊วขาวมันต่างกันเหรอ เอ้ยแต่อันนึงมันเค็มนี่หว่านะ
ต่างนะฮะ เออไอซอสฝาเขียวมันเข้มข้นเออมันออกหอมหอมทุกคน
ออกนัวๆ
มันเขาปรุงมาแล้วอะไรสักอย่างแล้วก็
ใช่เลย
ซอสหอยนะฮะ
ซอสหอย
ก็อย่าลืมน้ำตาลนะฮะน้ำตาลเรา
ไม่หายอย่านานเลยพี่เ
<laughs> ไม่นานหรอกนาทีเดียวเองเลย
ใช้มืออีกแล้วทุกคนดูมันใช้มืออีกแล้วครับ
บอกว่า
ใส่ใส่เยอะเกินน้ำตาล
เราไปตัดความเค็มสามอันไงเมื่อกี้เนี่ยมันเยอะ
แต่ถ้าเทียบแบบคะน้ากับผักบุ้งผัดผักบุ้งกูชอบผัดผักบุ้งกว่า แต่มันรสชาติคล้ายๆกันปะแต่ผักบุ้งผัดผักบุ้งมันออกเผ็ดเผ็ดเผ็ดนำ
อ๋อ ใช่ไงอันนี้ก็น่าจะเผ็ดอยู่นะเพราะว่าใส่พริกเยอะอยู่
อ่ามันก็อยู่ที่ใส่พริกเยอะหรือเปล่าแต่แต่ว่าส่วนใหญ่ผัดผักบุ้งมันเผ็ดผัดผักบุ้งเผ็ดเลย
โอเค เราไปใส่หมูกรอบกันเลยครับ
เฮ้ย
Wow.
หมูสองชั้นกรอบ
<laughs> เออมันนี่ไม่ได้อะมันหนักขอเนี่ยนะ โคเลโคเลเข้ากันแล้วกัน
ถ้าเกิดเมนูนี้มึงใส่พริกหวานแทนเดี๋ยวโหแม่งไม่มีอะไรจริงสักอย่าง
<laughs>
เหี้ย
เฮียคุณทำกูเสียชื่ออีกแล้ว
ปิดแก๊สให้เดี๋ยวหมูกรอบไม่กรอบเฮ้ย
บอกว่า
เราไป ไม่รู้กูเห็นร้านส่วนใหญ่มันใส่ปุ๊บแล้วมันก็คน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 แล้วมันก็ปิดเลย
อ๋อ
นะ งั้นหมูกรอบเอามาใส่ทีหลัง
กลัวก้านนั้นไม่สุกนะ โอเคสุกแล้วแหละเดี๋ยวเราไปจัดจาน
จะจวนกัน
กันดีกว่า ตอนแรกว่าจะใส่จานเล็กๆงั้นก็ใส่อันใหญ่ๆไปเลยครับ
ใส่เลยใส่แยกเลยไม่ต้องราดข้าว
Whip it up, let it sizzle, chop it fine, blend it right, flavors dancing, line 'em up, taste the joy, we ignite, fresh and easy.
มาครับถึงขั้นตอนการชิมแล้วครับ
นี่สิครับรออะไรครับ
อืม
คณะปลอมเลยจะไป
Cooking dreams, we
ผมว่ามันอร่อยอยู่แล้วนะ
ไม่น่าจะ ใช่อะบทดีเท่าไหร่
อืม ก็เหมือนผักคะน้าเลยอะ ไม่มีอะไรต่างนะ
รู้สึกมันไม่ค่อยมีก้านอ่ะ ผัดคะน้ากูชอบกินก้านมันนะเว้ย
อ่าก้านมันแข็งอะมันแข็งเลยนะ
ไม่แต่ก้านคะน้ามันกรอบไหม
ใช่ไงก็นั่นแหละเออแป๊บนึงมันคำใหญ่เกินไปเออ
อะไร
Help me! Help
ไอ้เหี้ยอะไร
คำมันใหญ่มันเออ
เกี่ยวอะไรกับความใหญ่วะ
มันคาอยู่นี่ไง
โอ้ยเหี้ยไม่เคี้ยวไง
อืม เอาใหม่ฮะเอาใหม่
ทำไมเร็ววะ
อืม นี่นะ เต็มเต็มคำแต่รู้สึกมีรสชาติเผ็ดของพริกอยู่นะก็โอเคนะลงตัว
ถ้าใส่พริกไปแล้วไม่มี
เนี่ยแค่นี้มันก็รู้สึกว่ามันจะแข็งแล้วเนี่ยไอ้ก้านตรงเนี้ย
เออมันดูหยาบหยาบหยาบนะ
แค่แบบ ปลายปลายมันอ่ะกูก็เลยตัดออกไปใช่
อ่า
อืม แต่อันนี้ยังยังยังกรอบเหมือนคะน้าอยู่ไงแต่ไอ้ข้างล่างอีกอ่ะ
อ่า ใยมันน่าจะเยอะมั้งใยมันอะ
มันแข็งแบบแข็งมากอ่ะ เหมือนเออเหมือนก้านอะไรอะไรนะเขาเรียกอะไรอ่ะอืมก้านกุหลาบก้านดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
ก้านกล้วย
นะ อืม อืม
ในบรรดาในอาหารตามสั่งนี่ชอบอะไรที่สุดนะ
ก็เพราอยู่แล้วป่ะ
เฮ้ยเหี้ยเอายกเว้นกะเพราไป
ลองลงมาก็อันนี้แหละ
โอ้เหรอ
<laughs> ใช่ใช่
ลองลงมากูก็ยังไม่ใช่เนี่ย
แต่ว่ามันหา มันหาร้านยากไงหาร้านทำ
อ๋อ
เอ่อหมูกรอบยากไง ที่เราไปกินอ่ะหมายถึงว่า
ลอง อ่า
ร้านที่เราไปกินทั่วไปอ่ะ มันไม่ค่อยมีหมูกรอบไงก็เลยไม่ค่อยได้สั่ง
ลองมาจากกะเพรากูน่าจะเป็นแบบ ผัดชาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันแสบ
แต่หมูกรอบไม่แย่นะมันกรอบกำลังดีอ่ะ
ๆมึงหลอกตัวเองเฮ้ย แค่มึงเอาอันนี้มาทำก็หลอกตัวเองแล้ว
เหรอวะ <laughs> อืม อืมอร่อย
ถ้าเมื่อกี้หาน้ำตาลไม่เจอแล้วต้องใส่น้ำตาลปี๊บแทนนะโอ้โหไอ้เหี้ย ลองปลอมให้เต็มอะ
<laughs> ทุกอย่างมั่วไปหมดแล้ว อืม ขอไปนั่งกินดีๆได้ไหม
เฮ้ยกินให้มันหมดก่อนเลย
อืม เราว่ามันอีกเยอะนะเว้ยอีกนานนะ
แต่คะแนนนี้
อืม
เท่าไหร่อ่ะ
ถ้ารวมๆนะเอา <coughs> เอาไปก้าแล้วกันนะ
อ่า เก้า
อืม
โอ้โหมึงบอกชอบกะเพราแต่มึงให้เยอะกว่ากะเพราเลยนะ
อ่า
เก้าเลยเหรอ
เฮ้ยมันออกมาดีไงรสชาติก็แบบ <coughs> ถึงจะไม่ได้
กะเพราออกมาไม่ดีเลยใช่ไหมน่ะ
จี๊ดจ๊าดขนาด อืม
ใช่ไหม
อืม
<laughs> ยอมรับอ่ะ เยอะกว่าพะแนงอีกนะ
เราปะคะแนนออกมาไม่ดีเหมือนกัน
เออ โอ้โหเหี้ย เยอะกว่าก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานอีกเหรอ
อะ เราอะ
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานเลยวะ
ก๋วยเตี๋ยวออกมาไม่ดีเหมือนกัน
มา
แต่อร่อยนะอร่อยอร่อยทุกคลิปแหละ
เยอะกว่าพิซซ่าบวมอีกอ่ะ ปิดยังวะ
โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe พวกเราด้วยนะครับถ้าใครชอบหมูกรอบคะน้าก็ไปซื้อคะน้ามากินเองนะ
ถ้าชอบเมนูไหนในตามสั่งก็เม้นลงมาได้นะทุกคน
ครับผม คอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมาลองฝึกทำดูนะ
ต้องฝึกเลยอะ
ถ้ามีของนะ ฝึกอยู่แล้วดีวะ
เฮ้ยไม่เป็นไร นี่ขนาดไม่มีมึงยังปลอมขึ้นมาได้เลยเฮ้ย อื่นก็ไม่ได้ยากแล้ววะ
<laughs> เออเอาละ
แกจะ
ไว้เจอกัน อี พี หน้า คุกไปเรื่อยลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แมว